บ่ดึงแห้งมันสิออกติ
เฮาทำการสร้างบ้านให้ผู้สูงอายุติดเตียงนะครับ วันนี้เป็นมือดึงผังครับวันนี้ สามช่างเฮาครับ
ไป
ช่างหนูช่างแอด ช่าง
เอายับออกอีก
ใหญ่พงครับ ได้ปะ
เอาตอกไหม
บอกคืออะไรมั้ย
เออ
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวปล่อยแล้วเนี่ย
เอาอยู่ดอก
คือเขาอยู่ว่า
เฮ้ยก็ไป
นี่แล้วซุปอันนี้นั่นชื่อสายไฟนี่มันข้างไหมเอาถากออก เออถากออกก็ทันเออ
เห็นมันละเอียดเลยป่ะปานบ่
บ่เอียดก็ได้ว่าต้องมันบ่ข้างอันนี้ไหมเออเอาซ้ำมันละ
ข้างหญ้าติเอาหญ้าออกไปติ
ถากมาพี่เอายาวเอาคือมันข้าง
เห็นเป็นเครื่องสัญญาเขาป่ะปะ
เออ
ว้า <laughs> เที่ยที่แล้วมันก็ว่าดีสบายสอง <laughs> น้ำมันสองที่ยังมีอีกด้วยตอนนี้
บ่ น้ำนี่มันสมที่
ละเอียดเลยเครื่องสัญญาว่าตัดให้เป็นให้มันเรียนเบิดนี่นะ
<laughs> วันเพิ่นตัดไปถ่าหรือว่านี่
ทีเดียวผมก็
ตัดไปถ่าเนี่ยแล้วตอนนี้
ฝาแล้วว่า
เขามาเบิ่งในบ้านครับชาวบ้าน นี่ครับสภาพบ้านนะครับ โอ้ก็สิเฮ็ดให้ใหม่ทั้งหน้า ซ่อม คือบ่ต้องซ่อมก็ได้เฮ็ดใหม่เลย <laughs> สิห่างมาแล้วครับ เนี่ยสภาพ แต่ว่าบักฮุงดกขนาดครับพี่น้องบางอย่างเอ้ยบักฮุง จ้ะ บักฮุงพันธุ์อิหยังเนาะมันอ้วนต้นดีแท้ก้นซ้อนก็มีไหม ซ้อน พ่อใหญ่อิหยังเนาะของพ่อใหญ่ดาวพะนะ พ่อใหญ่ดาวทางใด
ดาวก็ ดาวก็
ดาวบันดอนบ่คือดาวบันเลือง
บ่ดาวอัน ปริยากรนาใช้เงินนี่เหรอ
<laughs> โอ้เนี่ยโอ้โอ้โอ้ของอันเฮานี่ติ
จักสิแม่นบ่แม่น
แม่นบ่ โอ้
เลย
ช่างมืออาชีพครับ
เตะมาพี่น้อยเตะเท่าแต่ติดตะมัน
แต่มันออก
ออกตะมันออกจังหน่อย
แต่มันออกมาทำเรื่องตัว
บ่ตะมันออกเตะมาตะมันออกเออ เตะ ไป ไป ไปอยู่พ่อ
มิลหนึ่งมิลหนึ่ง
พ่อพ่อ
เอาเรียกว่า มาตรฐาน
<laughs> เสาแรกครับเสาเอกครับมื้อนี้
ปล่อยปล่อยมันอยู่นิ่งเลยเว้ย
โอ้มันหมดเทียงนี้ขันพ้นมาจับไว้เนาะ
เสาเอก เรื่อยๆ
เท่าแก่ผมลงออกทีวีแล้วผมตีฟอนป้า
<laughs>
อยู่เบิ่งอยู่โทรทัศน์นะ
ซุมเขาเก่งๆเขาเฮ็ดแล้วก่อนเขาลงมาเซามีแห้ง เจ้าของไงตะปูดอกเดียวเต้นโดนบ่ออกเฒ่าแก่มาว่าเฒ่าแก่มาท่วม <laughs> เฒ่าแก่มาท่วมไอ้ห่ามึงต้องไม่ขยันกว่าเพื่อนเลย
เอาขึ้นสิแล้ว
ฟ้าลงมาลงเออฟ้าลง ไหลมาจะไหลเจ้าไหลมา
แมวเจ้าบาทนะครับจะได้
บันไดวะติ
ครับ อยู่
น้องนั้นเป็นเด็กใต้ทำกับข้าวร้อยแรง แรงกะทองแดงแต่ว่ามันรักจริง ทำได้หมดทุกสิ่ง แรงจริงทำจริงเชื่อได้